สวัสดีค่ะ พบกับน้องนุก สวนบอนสีสันทรีย์ อี พี ที่สองนะคะ
พิกัดอยู่ที่ไหนนะคะ
พิกัดสวนนะคะอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะอำเภอเมืองนะคะ
สวนน้องนุก
จ้ะ
ไม่มีบริการ
เก็บเงินปลายทางค่ะ
ค่ะ คิดค่าส่งยังไงนะคะ
ค่าส่งนะคะเหมาเหมาหกสิบบาทค่ะ
เมาเมาหกสิบ
ยอดซื้อเกิน หนึ่งพัน เราจัดส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็มีแถมหนึ่งต้นค่ะ
ค่ะ มีแถมให้ด้วยนะคะ
จ้ะ
วันนี้พาชมอะไรก่อน
วันนี้นะคะต้นแรกเดี๋ยวเราจะพาไปชมนพเก้ากันเลยค่ะ
พนพเก้านะคะ
จ้ะ
บอนยอดฮิตอีกหนึ่งตัวนะคะ
จ้า
วันนี้มีมาแบ่งแน่นอน
จ้ะ
เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ไซส์ที่นำมาแบ่งในวันนี้ค่ะ
จ้า อันนี้จะเป็นบอนสีนพเก้านะคะอยู่ที่กระถางสี่นิ้วนะคะ
นพเก้ากระถางสี่นิ้วค่ะ
จ้ะ ราคาอยู่ที่กระถางละหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่มาหน่อยนะคะมีลูกติดด้วย
ไซส์ใหญ่ค่ะ ได้ลูกไปด้วยนะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่แปดสิบบาทจ้า
แปดสิบบาทค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะจ๊ะ
ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่ค่ะสวยมากๆ
จ้า
ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ
จ้ะ
ไซส์ใหญ่เลย
ต่อมานะคะก็จะเป็นฟอร์มกอนะคะ
ฟอร์มกอค่ะ
จ้ะไม่ต่ำกว่าสี่ต้นนะคะ
ได้ไปหลายๆต้นแบบนี้เลย ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้า
สองร้อยห้าสิบ ไซส์แม่พันธุ์ ฟอร์มกอค่ะ
จ้ะ จ้าอันนี้ก็จะเป็นกระถางใหญ่นะคะของ นพเก้านะคะจะมีแบ่งตั้งแต่ไซส์เล็กแล้วก็ไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ สำหรับคนที่จะเอาไปตั้งแม่พันธุ์กระถางใหญ่ๆมายกได้ที่หน้าสวนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบอนสีเพชรมณฑลนะคะ
เพชรมณฑลค่ะ
จ้ะ
ยิ่งกัดสียิ่งสวยนะคะ ตัวนี้ ใบแข็งก้านแข็งนะคะ
จ้ะ
ใครไม่มีตู้เลี้ยงนอกตู้ยิ่งสวยเลยนะคะ ตัวนี้
กระถางนี้นะคะจะเป็นไม้หน่อนะจ๊ะมีอยู่สามต้นไซส์แม่พันธุ์นะคะ
มาแยกหน่อค่ะ
จ้ะ กระถางนี้นะคะรับไปเลยอยู่ที่ราคาสองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
สองร้อยแปดสิบ ได้ไปแบบคุ้มๆเลยนะคะ
จ้ะ จ้า อันนี้จะเป็นกระถางต่อมานะคะฟอร์มกอเหมือนกันจ้ะ
ฟอร์มกอเช่นเดียวกันค่ะ
จ้า
กระถางนี้เท่าไหร่คะ
กระถางนี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทเท่ากันจ้ะ
ราคาเท่ากันเลยค่ะ
จ้า อันนี้จะเป็นกระถางเล็กฟอร์มกอนะคะ
กระถางเล็กแต่ว่าเป็นฟอร์มกอได้ไปหลายๆต้น
จ้ะ จ้า
กระถางละเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่กระถางละ แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทนะคะได้ไปหลายๆต้นเลย
จ้า จ้ะ อันนี้จะเป็นบอนสีเพชรมณฑลนะคะถ้าชอบไซส์ไหนสามารถทั้งทักหลังไมค์ได้นะคะ
ไซส์ใหญ่ๆตั้งแม่ก็หน้าสวนได้เลยนะคะ
จ้า ต่อมานะคะก็จะเป็นบอนสีมหาเศรษฐีจ้ะ
มหาเศรษฐีชื่อเป็นมงคลมากตัวนี้
กระถางนี้จะเป็นฟอร์มกอนะคะ จ้ะ
ไซส์ใหญ่มาก
ใหญ่อย่างนี้เลย
ฟอร์มก็
จ้ะ กระถางนี้นะคะราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
จ้า ต่อมานะคะก็จะเป็นบอนสีลูกไม้นะคะ
ทำไมสวยจัง
จ้ะ
ลูกไม้
ใช่จ้า
โอ้โห เอาไปพัฒนาต่อนะคะ ได้เลยนะคะเนี่ยสวยมาก
จ้ะ
วันนี้มีมีมาแบ่งใช่ไหมคะ
มีมาแบ่งค่ะแต่ว่า ต้องทักเบาๆนะคะเพราะแฟนไม่ให้แบ่ง
<laughs> อ่ะกระซิบกระซิบนะคะ
จ้ะ กระซิบเบาๆนะคะเพราะแฟนไม่ให้แบ่ง
โอเคค่ะ รู้กันนะคะกระซิบนะคะ
จ้า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
อันนี้เราจะมากระซิบกันนะคะ
จ้ะ
ลูกไม้ที่พาชมต้นแม่เมื่อกี้นะคะ มีปล่อยแค่
สามกระถางค่ะ
มีไม่เยอะด้วย
จ้ะ
พูดเบาๆนะคะเนี่ย
จ้ะ
<laughs> ราคาเท่าไหร่คะ
จ้ะ ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ
โอ้โห ราคาน่ารักมาก เก็บไปพัฒนาต่อได้นะคะ คือ
จ้า
เป็นบอนที่สวยมากนะคะ ลูกไม้นะคะ
อันนี้อันนี้แบบ จะเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ
ค่ะ
สวยมาก
กระถางนี้เท่าไหร่
กระถางนี้นะคะราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
สองร้อยยี่สิบนะคะ
จ้า อันนี้ไซส์ไซส์แม่พันธุ์นะคะ
สวยมากกระถางนี้
แบ่งแค่กระถางเดียวนะคะ
แค่กระถางเดียวกระซิบแล้วนะคะ
จ้ะ อันนี้จะมีลูกติดไปด้วยนะคะ
ได้ลูกไปด้วยนะคะ
ใช่ ลูกสวยๆเลย จ้ะ
กระถางนี้เท่าไหร่คะ
กระถางนี้นะคะราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
สามร้อยห้าสิบกระซิบแล้วนะคะ
จ้า จ้ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบอนสีสองฝั่งโขงค่ะ
บอนสีในตำนานอีกหนึ่งตัวนะคะ สองฝั่งโขงค่ะ
จ้า เดี๋ยวเราไปชมต้นแบ่งปันกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสองฝั่งโขงนะคะ
ไซส์แบ่งปันค่ะ
จ้า กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะอันนี้จะเป็นสองฝั่งโขงฟอร์มกอนะคะ
ฟอร์มกอค่ะ
ราคานะคะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
สองร้อยยี่สิบค่ะ
จ้า ต่อมานะคะก็จะเป็นบอนสีเศรษฐีพันล้านค่ะ
เศรษฐีพันล้านชื่อดีชื่อเป็นมงคลนะคะก็จะเป็นบอนสีตัวเทพ
จ้ะ จ้ะ
เมื่อปีหกสี่นะคะ โอ้โห สวยมาก อันนี้โชว์หรือว่าแบ่งคะ
อันนี้จะมีแบ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมไซส์ที่แบ่งกันก่อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์ที่แบ่งนะคะ
ไซส์แบ่งในกระถางสี่นิ้วเนาะ
สี่นิ้วค่ะ
โอ้โห สวยมาก เท่าไหร่คะน้องนุ๊ก
กระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะ
จ้ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระถางสี่นิ้วฟอร์มกอนะคะ
กระถางสี่แต่ว่าได้ไปหลายต้นเลยนะคะ
จ้ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยกระถางนี้ค่ะ
จ้ะ กระถางนี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีพันล้านฟอร์มกอนะคะ
กระถางนี้สวยมาก
จ้ะ
กระถางใหญ่ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
สองร้อยแปดสิบฟอร์มกอกระถางไซส์หกนิ้วนะคะ
จ้ะ จ้า อันนี้จะเป็นกระถางหกนิ้วนะคะ
กระถางหกนิ้วค่ะ
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า
ร้อยแปดสิบ
จ้ะ
โอ้โห ราคาน่ารักแล้วก็ได้บอนแบบไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ
จ้ะ จ้าอันนี้ก็จะเป็นไซส์ฟอร์มกอนะคะ
ฟอร์มกอค่ะ
จ้ะ
กระถางละเท่าไหร่คะ
อันนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยหกสิบบาทจ้า
สองร้อยหกสิบด้านนี้นะคะ
จ้า กระถางนี้นะคะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้า
สามร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะ
มีสองราคานะคะ
จ้ะ จ้าอันนี้ก็จะเป็นบอนสี เศรษฐีพันล้านนะคะมีหลายไซส์หลายกระถางนะคะ
มีแต่สวยๆเลยค่ะ ใคร ชอบไซส์ใหญ่ๆ ไซส์เล็กมีหมดเลยเนาะ
จ้า ต่อมานะคะก็จะเป็นนางรากสดนะคะ
หนึ่งในตับนางสงกรานต์รากศพเทวีค่ะ
จ้ะ จ้า
วันนี้มีมาแบ่งใช่ไหมคะ
มีมาแบ่งค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมนะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นนางรากสดนะคะป้ายมาแล้วนะจ๊ะ
ป้ายฮับครึ่งใบแบบนี้เลยค่ะ
จ้ะ
รากสดทีวี กระถางสี่นิ้ว
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
จ้า อันนี้จะเป็นกระถางหกนิ้วนะคะ
กระถางหกค่ะ
จ้ะ ป้ายมาแล้วนะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
ร้อยแปดสิบนะคะ
อันนี้จะเป็นนางรากสดฟอร์มกอนะคะ
สายลุ้นนะคะ
จ้ะ
แบบนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท
จ้ะ อันนี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า
ร้อยยี่นะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นนางรากสดนะคะเราจะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ชอบขนาดไหนสามารถทักหลังไมค์ได้นะคะ ค่ะต้นต่อมานะคะก็จะเป็นศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชร
จ้ะ
โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ มีแบ่งปันไหมคะ
มีค่ะ
เดี๋ยวไปชมกันนะคะ
จ้ะ จ้ะอันนี้จะเป็นต้นลูกของศิลาเพชรนะคะ
ศิลาเพชรค่ะ
จ้ะ
ใส่ลูกๆของเขาใส่นี้เท่าไหร่
จ้ะ กระถางนี้นะคะราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบค่ะ
จ้ะกระถางนี้นะคะจะเป็นฟอร์มกอนะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
จ้า ต่อมานะคะก็จะเป็นเรนูนครนะคะ
เรนูนครนะคะ
จ้า
มีแบ่งไหมคะ
มีค่ะ
เดี๋ยวไปชมนะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นต้นแบ่งปันของเรนูนครนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทจ้า
แปดสิบบาทนะคะเรนูนคร
จ้ะ ต้นนี้นะคะมีลูกติดมาแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า
ร้อยห้าสิบ
จ้ะ ต้นนี้ก็มีลูกติดมาแล้วนะคะ สวยๆเลยจ้ะ ต้นนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า
ร้อยแปดสิบนะคะ
ต้นนี้นะคะจะเป็นต้นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะ
ค่ะ
จ้ะราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทจ้า
สองร้อยแปดสิบนะคะ
จ้ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้าจักรพรรดิหน้าหวานนะคะ
เจ้าจักรพรรดิค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมต้นแบ่งปันกันเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิกระถางสี่นิ้วนะคะ
ไซส์แบ่งปันเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่เก้าสิบบาทจ้า
หน้าสวยมากๆ เก้าสิบบาท
อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ
ไซส์ใหญ่ในกระถางหกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ต้นนี้นะคะจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ
หน้าสวยมาก
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
จ้ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไซส์แม่ของเจ้าจักรพรรดินะคะถ้าใครสนใจไซส์แม่ที่ใหญ่กว่า ในกระถางที่เรายกนะคะสามารถทักหลังไมค์ได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบอนสีเกาะเกร็ดนะคะ
เกาะเกร็ดนะคะ
จ้า
มีแบ่งไหม
มีแบ่งค่ะ
ไปชมกันค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นไซส์จิ๋วนะคะ
ไซส์เล็กในกระถางสี่นะคะ
จ้า
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทเกาะเกร็ดค่ะ
จ้ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะ
ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
จ้า อยู่ที่กระถางหกนิ้วนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ
จ้า อันนี้ก็จะเป็นเกาะเกร็ดฟอร์มกอนะคะไม้แยกหน่อนะจ๊ะ
ไม้หน่อค่ะ
จ้ะ ต้นนี้นะคะราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
สองร้อยแปดสิบค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเกาะเกร็ดฟอร์มกอนะคะ
สวยมาก ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้า
โอ้โห คุ้มมากค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ
เพชรเจ็ดสี
จ้ะ
บอนสีในตำนานอีกหนึ่งตัวค่ะ วันนี้
มีแบ่งปันนะคะ
ไปชมกันค่ะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ
ด่างแล้วไม่ต้องลุ้นนะคะ
จ้ะ จ้ะ
มีราคาเท่าไหร่บ้าง
ไซส์นี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
จ้ามีสองต้นในกระถางนะคะ
ค่ะ
จ้ะ ไซส์นี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า
ร้อยแปดสิบ นึกถึงแต่ก่อนมากเลย ถ้าไซส์นี้ด่างสวยแบบนี้
ก็หลายพันอยู่ <laughs> ถ้าต้นนี้ก็เมื่อก่อนราคาอยู่ที่ประมาณ
<laughs>
สองพัน กว่า
ค่ะตอนนี้น่ารักมากนะคะ
ใช่จ้ะ จ้ะ ต้นนี้นะคะอยู่ที่กระถางหกนิ้วนะคะ ได้ไปสองต้นนะจ๊ะ
กระถางหกมีสองต้นค่ะ
จ้า
ด่างจึ้งๆ สวยมาก
จ้ะ ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทจ้า
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
จ้ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ของเพชรเจ็ดสีนะคะ สนใจไซส์ไหนทักหลังไมค์ได้นะคะ
มีแต่สวยๆเลย
จ้า ต่อมานะคะก็จะเป็นอสงไขยนะคะ
อสงไขยค่ะ
จ้า
อสงไขยมีแบ่งไหมคะ
มีแบ่งค่ะ
ไปชมกันนะคะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นอสงไขยใช้แบ่งปันนะคะ
ไซส์แบ่งปันค่ะ
จ้ะ กระถางนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทจ้า
เจ็ดสิบค่ะ
จ้ะ กระถางนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เก้าสิบบาทจ้ะ
เก้าสิบ
จ้า
มีสองราคานะคะ
จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่ของมณีนารานะคะ
มะนี นารา
จ้า
มีไซส์ลูกแบ่งใช่ไหมคะ
มีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมไซส์ลูกกันนะจ๊ะ
ไป ไปชมกันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ลูกของมณีนารานะคะ อันนี้จะเป็นไม้หน่อทั้งคู่นะคะ
ไม้หน่อค่ะ
จ้ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้ะ
ร้อยหกสิบค่ะ
จ้า จ้า อันนี้จะเป็นมณีนาราฟอร์มกอนะคะ
อยู่ในกระถางไซส์สี่นิ้วนะคะ
จ้า
กระถางละเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า
ร้อยยี่ค่ะ
จ้ะ อันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
จ้า ต่อมานะคะก็จะเป็นมงกุฎจักรพรรดิค่ะ
มงกุฎจักรพรรดิโอ้โห
จ้ะ
สวยมากนะคะ บอนตัวนี้นะคะ
จ้ะ เดี๋ยวเราไปชมไซส์แบ่งปันกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นไซส์แบ่งปันของมงกุฎจักรพรรดินะคะ ราคาอยู่ที่กระถางละ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
จ้า อันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า มีกระถางละสองต้นนะคะ
ค่ะ
จ้า
พ่อค้าตัวน้อยมาขายช่วยนะคะ ก็สำหรับ อี พี สอง ก็พาชม
ค่ะ
ประมาณนี้ก่อน
จ้ะ
แต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่ารอบนี้เรามีถึง สาม อี พีกันเลยทีเดียว
สามอีพีจ้ะ ใช่
พรุ่งนี้ยังมีอีกนะคะ
จ้า
ก็สำหรับ อี พี สอง นี้สำหรับคุณผู้ชมที่ชมคลิปแล้วอยากได้บอนสีสวยๆไปเลี้ยงนะคะ ติดต่อน้องนุกได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ติดต่อที่ Facebook นุกนิกคาสโนวีนะคะ แล้วก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม หก เจ็ด สาม แปด เก้า แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สาม หก ค่ะ
สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ
จ้า
ค่าส่ง
ค่าส่งเหมาเหมา หกสิบ บาทค่ะ ยอดซื้อเกิน หนึ่งพัน เราจัดส่งให้ฟรี แล้วก็มีแถมหนึ่งต้นนะคะ
ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะ
จ้ะไม่มีบริการเก็บปลายทางจ้า
ค่ะ
จ้ะ
ยังไงก็ฝากติดตามสำหรับ อี พี สาม ต่อด้วยนะคะเดี๋ยว
จ้า
พบกันอีกหนึ่ง อี พี ที่ช่อง Ratwara Channel พรุ่งนี้นะคะ
จ้า จ้ะ
ค่ะ อี พี นี้ขอบคุณน้องนุกมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ